นะคะขอเสียงปรบมือให้กับเขาคนนี้เลย แฟนคลับพลาดไม่ได้ เจ๊ปลาทอง ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนคือว่าเราไม่ได้ซ้อมมา ดังนั้น ขอโทษนะถ้าหากว่าร้องผิดนะคะ <laughs> จะพยายามเต็มที่ค่ะ เอาร้องเพลงเลยละกัน เราร้องเพลงนะ แต่เดี๋ยวขอร้องสวยๆสองเพลง หลังจากนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันละกัน ใครเตรียมอะไรมาสองเพลงหลังนะคะ
Birds are born with no shackles. They were flatters my face. Blows away the white petals, leave me trapped in the cage. The endless isolation can burn down my illusion. Someday I'll make the dream unchained. Let my heart bravely spread the wings, soar past the night to chase the bright moonlight. Let the clouds fill me out the seas, dancing water soul of my life I dream.
ขอเสียงหน่อย
Make your peace way to the beat, hands up, embrace who you wanna be. We're reaching high and see who oh, oh, oh. Feel the fire deep within, to the key to flame, I trust begin. So my dream is just right the time. Whoa, whoa, whoa. Leave it all behind. Get ready now. Rise up into my world. Renew your devotion. Rise so high, let me show and hear my declaration. No more ties.
อยากได้พวงมาลัยจังเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่นาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดหญิง พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเก็บดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ อาเสียบอาตับไม้หมุนอาเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่ แหม เสียดายจัง เฮ้ยหลุดเลทอ่ะทำไงดี โอ๊ย อยากได้ตังค์อ่ะ ยังไม่หมด ดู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  เชฟปะ ชอบชอบไหมคะไหมคะผู้ชายชอบไหมชอบไหมชอบหญิงตรงใจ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 มาเผยใจออกมาเถอะนะ เชฟปะ เอลยี่สิบโอหกสามสิบห้า หน้าผากโยกดูนบอกน้องคางคุณคุณคงผู้ดี รักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่ คอนแอนเดอร์เออเซ็กซี่กระสือจะสีอาจืออาจีชีกอ เชฟปะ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  ปะ ขอบคุณค่ะ ลองต่อไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก อ๋อตายแล้วตายแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอเสียงหน่อย ยังไงฝากติดตามเจ๊ Plathong ด้วยนะคะ Plathong Channel จริงๆแล้วเป็นสตรีมเมอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ๊ Plathong หรือ
โอ้ช่วยด้วย
นี่เปิดตัวใหม่เลย ก็คือจะเดบิวต์เป็นนักร้องลูกทุ่งกันไปเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะปกติคือลูกคอหลายชั้นมากแต่ได้
ลูกคอหลายชั้น แต่พวงมาลัยชั้นเยอะกว่าลูกคออีกนะคะเดี๋ยวเชิญด้านหน้านะ
เดินลำบากนิดนึงนะคะเบล
ตอนนี้เปลี่ยนชุดไปแล้วนะ เปลี่ยน costume ไปเรียบร้อยมันเป็นเขาเรียกว่า
ฮะ
เป็นโชว์เปลี่ยนชุดให้ดูกัน ก็จะได้เป็นชุด
ใช่
เป็นชุดอ่าเจ้าแม่ตะเคียน
ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะคะ
ใช่ไหมกาชาพี่แม่นมากเลยใช่ไหมทุกคน
เออ
อ่า
อ่านแนะนำตัวแบบเล็กๆแบบกลุ่ม
สวัสดีค่ะ เจ๊ Plathong นะคะ เดลจาก Plathong Channel ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะลงไปพักนะคะฝากช่องทางการติดต่อตามนิดนึง
ก็หลักๆแล้วปกตินะคะ จะอยู่ใน YouTube เนาะ stream แทบทุกวันเลยไม่รู้ว่าเอาเสียงมาจากไหนเยอะแยะนะคะ
ครับ
แล้วก็คอสเพลย์บ้างในบางโอกาส แต่ว่าลงรูปบ่อยมากจนไม่รู้ว่านี่คือบางโอกาสของพี่หรือเปล่า <laughs> นะครับ ยังไงก็ไปแวะเวียนกันได้ เดี๋ยวถ้าหากว่าหมดคิวแล้วก็สามารถมาอุดหนุนกันได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อยู่ถึงทุ่มครับ
ถึงสี่ทุ่มหนึ่งเลยนะคะ
จ้ะ อ่า
อ่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้เจ๊ Plathong สนุกมาก
เย้ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะจบไปแล้วโอ้โหจะบอกว่า